เอาเลยครับมาดูคำถามข้อนี้ครับ มีตัวเลือก A B C D นะครับ Which sentence conveys the same meaning as ตบมือข้างเดียวไม่ดัง A If you clap one hand, it's not loud. นะ B It takes two to tango. C Every man for himself. And D Let's skedaddle.
ข้อไหนครับ ความหมายเดียวกับตบมือข้างเดียวไม่ดัง สีเหลืองได้คำตอบแล้วครับ ทีมสีแดงยังถกกันอยู่นะฮะ หมดเวลาครับ หมดสิทธิ์เปลี่ยนแล้ว ขอดูคำตอบทีมสีแดงครับ สตรีวิทยาตอบข้อ B ครับ It takes two to tango ทีมสีเหลืองครับ ตอบข้อ B เหมือนกัน กอดคอกันถูกหรือผิดฮะอาจารย์ โอ้โห ผิดหวังเลย
และคำตอบที่ถูกต้องคือ B
ถูกต้อง
ทำเป็นผิดหวังก่อนครับ ก็ทำไมถึงตอบ B ครับ ทีมแดงครับ
หนูเหมือนเคยเปิดวิดีโอเจอของอาจารย์นั่นแหละค่ะใน YouTube อะค่ะ
โอ้โห ได้คะแนนเบิ้ลเลยครับอย่างนี้
แฟนคลับ
ให้คะแนนเพิ่มครับ
ไม่ นี่โฆษณาแฝงเลยนะ โอ้โห
เราคุยกันก่อนครับก่อนรายการนะฮะให้เขาพูดอย่างนี้นะฮะรอเล่นนะฮะเราจำได้
อะไรเนี่ย อ๋อแล้วอ๋อ
ใช่ค่ะ
ถามเหมือนกันครับ ทีมเหลืองเลือกข้อ B เพราะอะไร
เคยได้ยินมาจากเพลงแล้วก็เอาไปแปลความหมายอะค่ะก็เลยรู้
อ๋อไม่ได้จาก YouTube ของอดัมเลยครับ
<laughs> เดี๋ยวจะไปหาดู
อ๋อ
ไม่
อันนี้ไม่ได้เบิ้ลนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มาจากเพลงมาจากเพลงมาจากเพลง
มาจากเพลงโอเค
มาจากเพลงจากเพลง
ดีดีเก่งมากครับ Tango ก็คือมันต้องมีสองคนถึงจะเต้นได้นะครับ
ครับ
ดังนั้นถ้ามีอะไรเกิดขึ้นที่มีสองฝ่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ยมันไม่ใช่ฝ่ายเดียวที่มันผิด ทั้งสองคนที่อยู่ในเหตุการณ์ต้องผิดนะครับ ต้องมีความผิด
ครับ
ผมไม่ได้บอกว่ามีความหมายตรงตัว conveys ที่แปลว่าสื่อความหมายเดียวกัน เพราะว่า if you clap one hand, it's not loud ฝรั่งไม่เข้าใจ What's that? What does that mean? ฮะอะไรของคุณอะไรเงี้ยเขาจะคิดอย่างนี้นะฮะ Every man for himself แปลว่ามีใครรู้ไหม
ไม่รู้ค่ะ
Anybody? ตัวใครตัวมันครับ ของใครของมัน Every man for himself เวลาเล่นเกม ROV ROV นะฮะ Every man for อ๋อจริง ๆ เรามีทีมด้วยนะฮะ แต่ถ้าเราไม่มีทีมนะ Every man for himself นะครับ สุดท้ายข้อ D dog นั้นก็คือ let's skedaddle เป็นคำเท่มาก ถ้าคุณเอาไปใช้กับฝรั่งเขาจะประทับใจ เขาจะเกิดความคิดขึ้นมาว่า เฮ้ย เรียนจากไหนมาครับ คุณบอกเขาได้เลยครับ จากรายการมปลายสายเก่ง
นี่
นี่แปลว่าไปกันเลย ลุยกันเลยครับ Let's get out of here. Let's skedaddle คือไปกันเลย
Let's get out.
Skedaddle คำเท่มาก
Let's get out. Let's get out.
Let's skedaddle, man. Let's skedaddle.
เหมือน let's go.
Let's go ใช่ เหมือน let's go
Shall we go?
Let's go แต่ let's go มัน
Let's get out.
baby มันปฐมปฐมนะครับ เอาอะไรที่มันสูงกว่านี้แบบ skedaddle, man ฝรั่งแบบเฮ้ย ชัดกว่าตูอีกนะฮะ
เอาละครับก็ถือว่าเก่งทั้งคู่นะครับได้รับไปทีมละ100คะแนน